อยู่กับเธอที่ไร มันมีอะไร ไม่เหมือนเดิมข้างในใจ ใช่ไหมคือเธอใช่ไหม ที่รักฉันจริงๆอยากอยู่ใกล้เธออย่างนี้ไปนานๆเธอได้ไหม
ทำอะไรของคุณอะ
ก็มาสารภาพบาปที่ต้องโกหกบาทหลวงเมื่อกี้นี้สิ ถามได้ ขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับ พ่อครับ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับที่เมื่อกี้ผมได้ โกหกบาทหลวงไปคือ บางครั้งบางทีครับสถานการณ์บางอย่างมันก็ทำให้เราเนี่ยต้อง พูดอะไรออกมาโดยที่เราไม่คิดมีการพลั้งพลาดบ้างอะไรบ้าง ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ลูกด้วยนะครับ
เหมือนคุณมาโดนทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยว
อะไร
ไหนๆก็อยู่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ฉันอยากรู้ว่าเธอรักพัดจริงหรือเปล่า
นี่ ถึงยังไงคุณก็ยังเชื่อว่าฉันไม่ได้รักพัดฉันจะมาจับไอ้พัดอย่างนั้นใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็สาบานให้ฉันได้ยินสิ
ฮะ
ก็สาบานให้ฉันได้ยินต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยว่าเธอรักพัด เธอไม่ได้คิดที่จะมาหลอกลวงไอ้พัดใดๆทั้งสิ้น
สาบาน นี่ คุณมันประเทศอังกฤษนะคะนี่คุณเห็นศาลพระภูมิตั้งอยู่ตรงนี้เหรอคะให้ฉันสาบานอ๋อไหนดอกไม้ธูปเทียนต้องเอามาไหว้ด้วยไหมคะไหน
นี่ไม่ต้องมาเฉยๆได้ไหมก็ฉันบอกให้สาบานก็สาบานสิ สาบานว่าเธอรักพัดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถ้าเธอไม่สาบานฉันก็จะถือว่าเธอเนี่ยไม่ได้จริงใจกับน้องชายฉัน
ไม่ได้ค่ะ ฉันสาบานว่าฉันรักพัดจริงๆ
ชัดชัด ช้าช้า อีกครั้ง
ฉันสาบานค่ะว่า ฉันรักพัดอย่างจริงใจไม่ได้คิดจะมาหลอกโอเคไหมคะพอใจหรือยัง ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกหกจริงๆที่ฉันต้องทำไปเพราะว่าฉันต้องช่วยเพื่อนนะคะให้อภัยเถอะนะคะ
นี่ จะไปไหนกันจ๊ะ
ตามเธอทำไมจ๊ะที่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่รู้จักไปเดิน
ก็ เนี่ยฉันกะว่าจะเชิญชวนพวกเธอไปดูวิวทางนู้นน่ะแหมวิวสวยๆนะไปด้วยกันไหม
เอาสิไหนๆก็มากันแล้ว ไป
ตอนนี้เดี๋ยวสิเกต
มีอะไรอ่ะ
ก็ฉันน่ะเจ็บขาแล้วฉันก็ล้าที่สะโพกแล้วมันก็ปวดวกลงไปที่เข่าแล้วตอนนี้มันก็ปวดมวนๆอยู่ที่ท้องน้อยเหมือนอาหารไม่ย่อยแล้วก็จุกขึ้นมาที่ลิ้นปี่ตอนนี้มันมาเจ็บ
นี่ เธอจงใจแกล้งฉันใช่ไหม
ก็ถ้าฉันบอกว่าใช่ล่ะ เธอจะทำไม ฮะ
นี่สวยดีนะเมย์นะ
อืมใช่ แต่ก็อดใจหายไม่ได้นะ เพราะอีกไม่นานพวกเราก็ต้องแยกย้ายกันกลับเมืองไทยแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก
ต้องได้เจอสิเมย์ ถึงแม้ว่าเราต้องเรียนจบแล้วก็ต้องย้ายกันไปนะ แต่ความสัมพันธ์ของเราก็ยังเหมือนเดิมนะ
ความสัมพันธ์ของเราเหรอ
ใช่ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนไง ยังไงเราก็ต้องเป็นเพื่อนกันตลอดไปนี่ถูกไหม
อ๋อ จ้ะ เราก็คงเป็นแค่เพื่อนกันตลอดไป
เอ้าทำไมล่ะเมย์ เป็นเพื่อนกันไม่ดีตรงไหนเหรอ
อืม เปล่าจ้ะ เป็นเพื่อนกันอ่ะต้องดีสิ ดีมากๆดีสุดๆเลยล่ะ
ไปอย่างนั้นสิเมย์ มา
จะบอกให้รู้ยังไง ว่าหวั่นไหวทุกนาที ไม่สนิทใจ ใครจะมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆมันกลัวหัวใจตัวเองไม่เข้มแข็งพอหลุดคำว่ารักให้ได้ยินสักพักฉันคงจะชิน อย่าสน เลย
เนี่ยนะฉันสงสัยอย่างหนึ่งนะว่า ในเมื่อถ้าเกิดบาทหลวงท่านมีรถแล้วทำไมท่านไม่เอารถของท่านเนี่ยไปส่งเราถึงที่ปราสาทที่เรานัดทุกคนไว้
ฉันก็บอกท่านแล้วค่ะแต่ท่านบอกว่าให้ไปใช้โทรศัพท์ที่บ้านท่านดีกว่าเพราะว่ารถของท่านคงจะพาเราไปถึงปราสาทไม่ไหว
ทำไมจะไม่ไหวทำไมรถท่านเก่ามากเลย ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย Bicycles. ดูที่กว่าจะถึงก็เกือบมืดแล้วเนี่ย
เอาหน่าคุณยังดีกว่าเดินแล้วกัน
Okay, we're here. Welcome to my home. Mr. and Mrs.
Me and her. Oh, we're Mr. and Mrs. Siriwanich.
<laughs>
Mr. and Mrs.
Siriwanich.
Siriwanich.
Yeah.
Yes.
And you are married, right? You don't always look like a couple.
Yes, of course we're married. Of course.
<laughs> Of course.
สงสัยต้องเยอะกว่านี้มั้งเนี่ย โทษนะ
คุณรออยู่นี่แหละ
เคยได้
เดี๋ยวฉันไปดูโทรศัพท์
ได้พบรักแท้ที่ฉันเฝ้าคอย แค่เพียงอย่างน้อยได้พบกัน ไม่รู้คือเธอใช่ไหม
เป็นไงบ้าง
ตัวจริง
โทรศัพท์ใช้ไม่ได้อะค่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ก็ท่านบอกว่านี่เป็นเมืองเล็กๆมันจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แบบเนี้ย
และคอยดูแลตลอดไป
นี่เป็นว่าเราต้องค้างที่นี่ทั้งคืนเหรอฮะ
อ่ะ แล้วมันมีทางเลือกอื่นด้วยเหรอคะ คุณก็เห็นว่าตอนเราขับรถมามันไม่มีบ้านคนสักหลังอะ
อยู่กับเธอที่ไร มันมีอะไร ไม่เหมือนเดิ กข้างในใจ ใช่ไหมคือเธอใช่ไหมที่รักฉันจริงๆอยากอยู่ใกล้เธออย่างนี้ไปนานๆเธอได้ไหม
ก่อนที่เธอจะ ไปนอนหน้าไส้บนเตียงแบบนี้กรุณาปรึกษาฉันนิดนึงเลยยัง
เอ้า แล้ว คุณจะให้ฉันนอนที่พื้นหรือไงคะหรือว่า คุณจะเอาเปรียบผู้หญิงที่กำลังท้องกำลังไส้อย่างฉัน
ฉันก็ไม่ได้เป็นคนใจร้ายที่อยู่ดีจะไปแย่งเตียง ที่มีผู้หญิงที่กำลังท้องอยู่ด้วยหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ นอนที่พื้นแล้วกัน นะ จะกลัวทำไมฉันก็บอกว่าฉันกลัว
ผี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 
ไหม ที่เป็นตัวจริงเป็นคนสุด